Dog Wonderland ที วี ขอนำเสนอ คอกสุนัขพันธุ์อเมริกันอาคิตะอันดับหนึ่งของประเทศไทย คอกสุนัข Dog Wonderland เป็นคอกสุนัขพันธุ์อเมริกันอาคิตะ ที่มีจำนวนพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เป็น Thailand Champion และ International Champion มากที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน สุนัขที่เราเพาะออกมาเป็นสุนัขที่มีสุขภาพแข็งแรง รวมทั้งมีโครงสร้างสวยงาม ถูกต้องตามมาตรฐานสายพันธุ์ของ เอฟ ซี ไอ เหมาะสำหรับเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน ดูแลอารักขา เสริมสร้างบารมี หากท่านใดสนใจสุนัขสายพันธุ์อารักขา ขอฝากอเมริกันอาคิตะไว้พิจารณา ท่านใดที่ได้รู้จักและเลี้ยงอเมริกันอาคิตะ จะหลงเสน่ห์ความน่ารัก ฉลาด จนไม่อยากที่จะเลี้ยงสายพันธุ์อื่นอีกเลยสุนัขพันธุ์อเมริกันอาคิตะ สามารถเลี้ยงได้ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง และครอบครัวที่มีเด็กเล็ก สุนัขพันธุ์นี้ดูแลง่าย ไม่จุกจิก แข็งแรง อารมณ์ดี เป็นมิตรที่ซื่อสัตย์สำหรับเจ้าของ เชิญมาร่วมเป็นครอบครัวอเมริกันอาคิตะกับเรานะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ